โอเคจ้า ไหนพี่ มันเปลี่ยนปืนลั่งเปลือน้องไอ้เนี่ย เดี๋ยวไปเปลี่ยนปืนลั่งก่อนวอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์ไหม
มันครับ
มันต้องทำเปลือ อุ้ยไปกดโอ้ยอุ้ยไม่จอยมันไปโอ้จวนในจู้แล้วอู้ไอ้น่ะออฟเรือไม่พี่ไปกดจวนมั้งไม่แล้ว
ไม่ได้อย่างมันเดี๋ยวไอ้นี่
นี่ทำเรือน้องมันเป็นแบบนี้ไปโอ้ทำว่าที่
พี่ลองกดตรงนี้ครับลองเลย
โอ้ทำไมพี่ตีน้องบ้า
จี้ลองเลยดูอะ บีดูกดตรงนี้เดี๋ยวครับ
นี่ไปอยู่ไหนอ่ะเนี่ยไปเปลี่ยนไอ้นี่ อ๋อซึ่งเนี่ยไปกดเติมเลย
เดี๋ยวครับโอ้เดี๋ยวดูก่อน
อ๋อทำเรือทำเรือ
ตีจอกับเดี๋ยว
มั่วเลย
ตีจอใหญ่
อ่า ไม่จ่อยนี่นะคุณจูนเนี่ยน้องเบ้า
แป๊บนึงครับ อันก่อนกันนะ
ไม่มาไม่มา
ไม่ไปวะ
มึงทำมั่วยับทีนี่ น้อยอ่ะ คนเรามันคนแก่ดิคน เราเกิดยุคสมัยยุคเทปเนี่ยพอมาเจอประเทศยำแบบมึนนั่น
ดูนุกไก่ข้าว
ไปเดี๋ยวดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เจ้า ตกใจพี่สาวออกไปก่อนพี่สาวออกไปก่อนอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาพี่สาวขอโทษ
ไม่มีที่
โอ้
ไม่มีที่ครับ
เป็นคุณรูปมาแล้วหัวนะคุณมาแล้ว
ไม่มีที่ก็ไม่มีที่ครับมันขึ้นในเชิญใช่ไหม
โอ้อย่าทำแบบนั้นดิ
เนี่ยกดติดจอไม่ได้เดี๋ยวจดตัวอื่นมาข้างหลัง
ไม่รู้ว่าตำรวจทีนี้ เดี๋ยวจะต้องทำไม่ได้ต้องทำไม่ได้
ขึ้นมาครับอันติดกลางดูกลางกัน
ไอ้รู้ยังไม่จ่อยน้องง่วงมัดเดี๋ยวทีนี้
ขอรับ
ติดจอมาสิ น้อยวะโจ้ยอย่างนี้ อ่ะ
เดี๋ยวรอ
เอาไว้ได้ลาวเอาไว้ดูเนียวได้ลาวครับ
เขาบอกว่ามีคน
มันทำพลือวะน้องเบสน้องอ๊อฟ นี่มันเป็นแบบนี้
แต่จอของที่ครับก็
ไม่โอ้ไปโอ้เจิญไก่โจ้พอน
เดี๋ยวจอที่มันขอหน้าจอนะนี่
มันขึ้นหัวใจน้องเบา ไอ้ย้อยว่ะ เราคนแก่ <laughs> คนแก่เราไปตำเลยเนี่ย
คนก็เป็นคือแบบ
นี่ไงก็ว่า นี่ไงก็บอกว่าคน เรามันคนโบราณนั่นคนโบราณมาเจอของใหม่ๆแล้วมันปันนี้นะมันได้ยามันทำยาดิมันเป็นเรื่อง
กดที่รูปจอ
ปิดนานที่น้องช่วยปิดนานก่อน
กดที่รูปตรงคนแล้วกดโต
ผมต้องคนได้อะ
มันจ้ามโจดิน้องเบ้าของปี อ่ะไม่ปีต้องโง่ไอ้ได้ถ้าว่าถ้าเกิดผมจบไลฟ์แล้วผมขึ้นใหม่
ครับพี่
ไม่ถ้าผมกดนั่นแล้วผมทีเนี้ยผมจะทำไม่เป็นผมมาต้องทำออกให้ได้ไม่งั้นทีเนี้ยผมจะแก้ปัญหาไม่ได้ ผมต้องออกได้ ผมกดเข้าไปตรงนี้
มันคืออันขอในคนก้าวหลวงพ่อไหวเลยด้วยนะ
อันนี้กดแบบปีกี้
มันไม่มีคำมองกดโอนี่ครับ พี่น้อง พี่บ่าวพี่เจ้าหัว
ผมทำอะไรกันอย่างนี้
อ่ะ
กดไปหาสาว
ไอ้น้อยวะ ช่วยอันนี้ อ่ะไม่ใช่
แขกที่รับเชิญ
มันขึ้นถามโจ
ที่
มันขึ้นถามโจครับ
ข้างหลังมีตัวเขียนว่าแขกรับเชิญไหมครับซ้ายมือพี่ซ้ายมือที่ขึ้นตัวเลขนะครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวเลยดิ
นี่แต่มุมล่างเลยครับที่แขกรับเชิญพี่ที่ขึ้นตรงกูนะกดเลยครับ
มัน
กดกลับปุ๊บกดตัวนั้นเลยถึงการกด
นี่
โอ มันมีปุ่มกดโอ
อ๋อผมรู้แล้วครับมาผมทำเป็นนะมือตัวที่นะเบ็ด
เจ็ดลาว
จริงครับ
เจ็ดลาวน้องเบานี่
ปึ๊บ ไม่แต่กับ ผมทำเรือผมเลยรถเรือเลยกันแล้ว
โอ้น้องนี่มันแข็งเว้ย
ที่ผมเลยรถเดียวกันเลยผมก็ทำ
เฮ้ยย่า โอ้ร้อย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 น้องมันนี่ น้องผมพี่น้องผมเก่งทุกคน
ไปก่อนครับ
มันร้อยน้องเบานี่ ไม่เลยตั้งทีนี้เอาตั้งเปลี่ยนแบบเปิดร่างกันเดี๋ยวเรา เปลี่ยนแบบเปิดร่างกัน
ตัวฟิลเตอร์
อ๋อเนี่ยผมบอกเลยก่อน ผมทำแบบ
เราต้องไปตรงนั้นครับ ไอ้ไม่ไอ้น้องอ๊อฟน้องหมูกรอบมันดูมันทำเป็นทุกอย่างแต่น้องอ๊อฟจะไม่ค่อยบอก
ตัวเป็นปากกา
ขอแลทีครับผมจำไม่ได้
เขาเก่งทุกอย่าง ไม่แต่น้องอ๊อฟจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับ
ในนั้นเลย
จะชอบแบบ
พื้นหลังใช่
คือให้ผม
ขอแลทีครับ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยน้องอ๊อฟนี่น้องหมูกรอบนี่
อยู่เลยนั่นแหละ
ไม่น้องอ๊อฟมันทำเป็นทุกอย่างเลยแต่มันไม่บอก
ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว
อะไรเลย
ไม่บอกชอบทำให้แบบผมบัดจีคนนะ ไม่ผมรู้น้องอ๊อฟต้องการอะไรน้องอ๊อฟอยากจะให้ผมแบบ
ด้วยครับ
บัดจีนะ ทำให้พี่น้องแลผมแบบ น้องปุ้ย เอ๊ ตัวเองก็ไม่ได้เอามาทีนี้เว้นก็ไม่ได้เอามาแต่ตาเริ่มลาแล้วเริ่มเห็นหน้าจอเป็นแฉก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 แล้ว
อยู่เป็นอยู่ในเป้าเดี๋ยว
นี่เปิดลังหลงจะตู่จับเราแล้วมันโอ้โอ้วันเนาะ โอ้จะกดเราเราโอ้รูปดีว่าเรา โอ้รูปไอ้น้องอบเกป้ามาเนี่ยมั่วเนี่ยวันนั้นที่ว่าไอ้น้องอบดีดป้านมีเอาไหมน้องอบเปียวขึ้นได้ไหม ฮะ ได้ไหมน้องอบรูปเดียวน้องอบดีดป้าที่ว่าอะไรการเวิร์กพอยต์นั่น
กูไปแต่งงานขึ้นเลยนี่นะ
อุ้ยเอารูปนี้ขึ้นพื้นหลังดีกว่า นี่อู้นี่มีพี่ทำนี่ด้วยรูปนี้ โอ้มันสวยจัง อันนี้รูปดีว่าพี่เขาทำมาไงที่เขาทำเกมไว้เราวันนี้เลยนี่
ช่วงแรก
โอ้ยเอ้ยว้าหวานล้าวอ่ะปานนั้นนะ <laughs> เราไม่ใช่ธรรมดากันนะ จำเป็นแล้วเราไม่ใช่ทำที่แบบเราทำที่บุ๊กกัน ว่าแล้วมันใส่แว่นตาดำไรรถกลางคืน นี่ นี่ครับ โอเคไปน้อง พี่ปัก สวยอันนี้พี่เขาทำมาให้นี่ เพลงพวกมัดเปิดกันชั้นแล้วนะปุ้ยเลือดแต่อัดดองแล้วกราบกับน้องสู้ๆกับผม อีตานอนชื่อวงช่วยชื่อวงช่วยแต่ว่าน้อง พี่ที่บอกว่า วงที่จะดังต่อไปป่าใต้นะน้องนะเดี๋ยวมาต่อสู้กับพี่น้องวงใต้อะวงหมูกรอบคอมโบกับน้อง วงนี้จะ มีชื่อเสียงในป่าใต้
โอเคครับผมเอ้ย
วงหมูกรอบคอมโบ วงนี้
โมโลเกแกโมโลเก
วงนี้ไม่วงนี้แกล้งกับดักโรงแกล้งกับตัวเองนี่ครับ วงลูกแกะคอมโบครับ
โอ้นี่วันนี้วันที่หนึ่งเลยนี่
มันวงเตะ
เห็นไหมนักร้องอีกกับวัว
วงลูกแกะไอ้วงหมูกรอบคอมโบครับ รับงานไม่แพงครับแต่ว่าเลี้ยงข้าววันละวันเลี้ยงข้าววันละ6 เวลา
มือเย็นที่หน่อย
อืม
ในตัวไปแล้วไหมครับไป
มื้อเย็นหมูกระทะ
มือแกงจ่าบู
รถรับส่งนักร้องต้องมีครัวในรถด้วยนะครับต้องมีห้องครัวในรถด้วยทำกับข้าวได้ ห้องพักค่าตัวไม่เยอะครับแต่ห้องพักรับรองต้องมีครัวมีตู้เย็นมีไมโครเวฟให้ด้วยครับ วงหมูกรอบคอมโบครับ นักร้อง นั่งรถนะครับเบาะสามแถมสามตัวนะครับนั่งคนเดียวนะครับ นั่งตัวเดียวนั่งไม่ได้นะครับเบาะนะครับต้องนั่งสามตัว ดูผ่านได้ว่าโล่เดียวก็ว่าตัวจริงโล่มาพี่ปุ้ยโอ้ พี่สาวนี้ปากหวานจังเลยแฟนเพลงน้องปุ้ยมีแต่คนปากหวานที่หนึ่งที่สองเธอทำอะไรไม่หลับไม่นอนแฟนถาม บอกว่าดูไลฟ์สดน้องปุ้ยอยู่ <coughs> รับแม่ครัวไหมครับ ขอบคุณครับ เพลงไม่อะความเร็วเราเพิ่มขึ้นมากี่นำแล้วเนาะ
มีเยอะก็ได้เยอะมาเลยเอามาที่มันไปเดี๋ยว
แต่กี่วันเดียวเดือนหน้าเราใต้ปีเดียวแน่มั้ง
เก็บคนไปชัดจีใช่ไหม เยอะมันเลยว่า
เดินทางไปได้อะน้อง เดินทางไปได้ครับ
เจ็ดใช่ไหม
อัดเพลงนิดนะแต่เดี๋ยวนะ
เนี่ยครับ
ดูเร็วเลยใช่ไหมเดี๋ยวปีเก้าไปอัดเพลงนิด ลูกสาวเราข้างพี่ปุ้ยมาหนักมากขอบพระคุณครับ เอาแต่ว่าผมมีบอกว่าพี่น้องมิตรรักเป็นเพลงครับ ชูมือกีตาร์ผมไม่ได้นี่ครับว่างนี่นะแต่ว่าความ
ดีครับ ดีครับ
ผมไม่ ผมว่าพี่บาวีจิตใจครับ เอาแต่ พี่บาวีจิตใจพี่ล่วงเคยตรงรีไปอยู่กว่าครับ นึกเลยจ้ะ
มีดีไซเนอร์ส่วนตัว
อ๋อไม่ใจหายครับ บนหงกลมต้องลี่โอกางครับ MG2 ต้องปาว่าครับ นึกเลยจ้ะ วงจาวาล่าต้องสั้นกล้นนะครับพบกับน้องเบานี้ มีแต่บางรนคนเดียวที่สู้ได้ครับ ตัวนี้แต่งตัวรอตรงนี้
ดีครับ
น้องเบส
ครับดีครับ
เสียงเพราะ ร้องเพลงเพราะครับเล่นกีตาร์ได้ตีกลองได้ เล่นเบสได้ครับ วงผมก็จะเก่งกันคนละมือกีตาร์เล่นตีกลองเก่งครับอันนี้เรื่องจริงฮะ มือเบสร้องเพลงดีฮะ วงผมมือคีย์บอร์ดร้องเพลงเพราะครับ มันจะสลับกันนะ นึกเลยถ้าผมไปเล่นดีไหนเลยนั่นดีก็ว่าวงนี้โลต่างวงยกเว้นนักร้องวะ ไอ้ยา แกงโหลนุ่นกินเป็นไหมครับกินเป็นแกงโหลนุ่นแกงผีครับ นาโมเจ้าเพลงไม่แล้วอ๋อจะไปเดตต่อไม้จะมั้ง เคยกันเลยวันเราปล่อยเพลงไม่วันไหนเดือนหน้าเราเล่นตายวันไหนมั้งนะน้อง
เนี่ยครับมี
ที่เราลงตายรุดแน่นะ
วันที่5ถึงวันที่10 ครับ
วันที่ 5เล่นแน่
วันที่5ระนองครับ
กับ
6สุราษฎร์
กับ
7เกาะสมุย8 ภูเก็ต
เดี๋ยวอาดาน้องตึง
6 สุราษฎร์กับชมจันทร์ครับ
อกตุลาในจมจันทร์ใช่ไหม อาดาน้องเล่นรานเล่นรานนะ
เล่นรานครับ
เล่นรานดีดาน้องตึงกาอกอันจมจันทร์ตุลาตึงเจ็ดเกาะมุ้ย
ครับ ครับ
ตึงเป็ดนะครับ
8 ภูเก็ตกับเล่นรานครับ
กับ
แล้วก็9ภูตะวันครับรานภูตะวันครับ
กองปีดวงไก่กาวปุตะวัน
10นครครับงานเวิร์กพอยต์
อ่านเวิร์กพอย
ครับมีวันที่ 9
กาเราน่าจะเล่นตีนาโคนเราเล่นถึงวันที่9เล่นแน่ครับ
วันที่9ภูตะวันครับกลุ่มใหญ่
วันที่11เล่นแน่วันที่10วันที่ 10นาโคนใช่ไหม
11 ครับ11เล่นลพบุรีครับ
โอ้โห วันที่9ปูตะวัน เราเล่นชดปูตะวันเราใต้มิวอิมเราใต้เพลง
ใช่ครับคืน
ใต้กลางคืน เล่นดึกไหม เดี๋ยวว่าใต้กลางคืนนี่เราเล่นปล่อยมันไม่เจ็บปืนเล่นดึกก็เราใต้แป๊บเดียวเราใต้แป๊บเดียวนี่ก็เรา ที่ว่าบอกเพลงได้ปล่อยปีเหลือนเพลงปล่อยปีปล่อยเพลงเนี้ย ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมเหรอครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อน ให้น้องมาดเป็นแดนเซอร์ครับ น้องมาดได้ครับน้องมาดเป็นแดนเซอร์ได้ อีสานรอปลายเดือนจ้าขอบพระคุณจ้าตั้งคณะตลกเป็นงานเริ่มแต่น้องก็ มาเล่นเทียเปิดตาจะนัดสุรัตวันไหนก็วะมีมั้ยมีกันเนอะ มีเกาะมุ้ยกับปีหน้าเดือนหน้ากับ <coughs> มีเกาะสมุยครับเดือนหน้าครับมีเกาะสมุยจ้ะ พรุ่งนี้ชลบุรีเล่น4 ทุ่มครับแอลกอฮอล์เล่น 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยกินข้าวไม้ต่อเดียวเดินทางปลอดภัยครับขอบพระคุณครับ ปกติน้องปุ้ยกินข้าววันละมื้อแต่ถ้ามีพี่น้องทำกับข้าวมาให้น้องปุ้ยก็จะกินครับเมื่อเด็กกินแต่จะกินไม่เยอะครับ เพราะว่าพี่น้องทำให้ก็จะกินครับ แต่ปกติถ้าไม่มีพี่น้องทำกับข้าวมาให้ตอนดึกก็จะกินแค่มื้อเดียวตอน5:30 6 โมงแค่นั้นครับ แต่ถ้าวันไหนไปเล่นแล้วมีพี่น้องทำกับข้าวมาให้ก็จะกินครับตอนดึก แต่คุณแกงหมูปลาหมดไหมหมดอยู่ไหนปูนิวเด็กกรุ๊ปอันนี้เรื่องนะวะ กินเยอะๆนะครับขอบพระคุณครับ เราไปที่ตรงใหญ่วันที่9ครับวันที่ตรงใหญ่วันที่9มีปีล่วงไก่กันนะ มีแอลกอฮอล์กับปีล่วงไก่กันนะ พรุ่งนี้เล่นร้านอะไรพรุ่งนี้เล่นไอ้ตลาดนิน
นินจา
จาชลบุรีครับพรุ่งนี้นินจาชลบุรีพรุ่งนี้ชลบุรีผมเล่น4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งครับ ใช่จ้าพรุ่งนี้อมตะชลบุรีอมตะจ้า สวัสดีครับพี่ปุ้ย ขึ้นสาลีโอ11ลพบุรีนะคะจ้า พรุ่งนี้เล่นกับใครจ้าเล่นกับเพื่อนๆในวงครับ เพราะว่าผม <laughs> ร้องเดี่ยวไม่ได้ครับน้องปุ้ยร้องเดี่ยวไม่ได้ต้องมีเพื่อนๆไปเล่นด้วยจ้า ฝนตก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  ดึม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 ฝนตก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 ฝนฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตกเอาก็ลงกันนะขอบคุณครับ เราเจอที่สุพรรณครับวันที่4ขอบพระคุณครับ30เจอกันบุรีรัมย์ครับผม วันที่30เรามันจะมีงานนี่เยอะ
มีครับตามที่ตามเป็น
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับมีครับวันที่30ผมขอโทษครับผมจำผิดขอโทษ วันนี้อยู่พิษณุโลกครับตะวันแดงมหาชนครับเดี๋ยวผมน้องปุ้ยถึงที่พักแล้วเดี๋ยวน้องปุ้ย ขอตัวไป เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวจะทำดนตรีนะครับ เพลงหน่อยนะครับ จริงๆ เพลงทำเสร็จไว้สี่เพลงนะฮะ แต่ยังไม่ปล่อยก็เลยทำเพลงใหม่ ทำไปเรื่อยๆ ครับ ทำไว้เดี๋ยวพร้อมวันไหนเดี๋ยวก็จะปล่อยครับ ทำขึ้นไปนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณที่ช่วยกันติดตาม ช่วยกันสนับสนุนน้องปุ้ยกับเพื่อนๆ นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ นอนหลับฝันดี ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ คนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ พี่น้องทุกๆ คนเลยนะ เสียดายเพลงที่ผมทำกล่อมเสียต้องอัดจาก iPad เสียงมันเปรอะๆ ไม่พรือน้อง เราทำเป็นไกด์ก่อน ถึงแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยทำจริงมาสเตอร์ไม่พรือนะน้องนะ เราฝึกทำเป็นไกด์ไปก่อนนะครับนะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆ คนนะครับ ขอบคุณนะครับ อ้าว พี่พลอย พี่อู๋ยังไม่นอนเลยจ้า พี่อู๋ยังไม่นอนเลยครับ ต่อเช้าพบกันนะ ต่อเช้าพี่อู๋ไปกับใครมั่ง ไปกี่คนนะครับพี่ น้องอู๋ น้องอู๋ไปกี่คนนะครับต่อเช้า ไอ้พี่อู๋มาได้รูปบอลนะ กล้องวันมีเลยไหม มีเลยไหม <coughs> พี่สาว พี่พริก ที่นี่ อ๋อ ป่าจะไปสามคนนะครับ คุณครูตี้ คุณครูตี้ไปกันไหมอะ บิว ครูตี้ลาบแล้วจ้า ต้องชวนครูตี้ไปกันนะครับ ไปได้ไปตูตีตูตีกันครับ <laughs> โอ้ ครูตี้ว่าน้องเรียนใช่ไหม โอเคครับ ครับ ไม่พรือกัน ครับผม ขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้จะจำพี่สาวได้เปล่านะ จำได้ จำได้ครับ พี่มาทักได้นะ มาทักได้ ที่ 15 มิถุนา อำเภอท่าชนะ สุราษฎร์ธานีอะครับ เดี๋ยวผมไปแลคิวให้นะครับ เดี๋ยวผมมาแจ้งนะครับ แว่นอันนี้พอโดนแสงมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งครับ มันแล้วแต่แสงนะครับ มันเป็นแว่นสายตาครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ร่ำๆ รวยๆ นะ ถ้าอยู่แก่ๆ ไปกันนี่ตอนเช้า ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนนะ โอ้ พรุ่งนี้ไปจ้า 16 คนจ้า เจอกันจ้า ขอบพระคุณนะครับ พรุ่งใครเจอน้องปุ้ยที่ไหนก็เรียกทักทาย ขอน้องปุ้ยถ่ายรูปได้นะครับ ขอจับไม้จับมือทักทาย พูดคุยกันได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ เอา เดี๋ยวมีพี่เขาถาม ไมค์ Shure SM58 กับ Beta 58 อันไหนดีกว่า อันนี้ไมค์ร้องหรือไมค์กระเดื่องอะครับ SM58 กับ Beta 58 ผมตอนนี้ผม แต่ถ้าไมค์ผม ผมใช้ไมค์ลอยของ Shure อยู่ครับตอนนี้ แต่ก่อนเคยใช้ Sen ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไมค์อะผมจะให้พี่มือซาวเป็นคนออกแบบให้ครับ สวัสดีจ้า ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ไม่เหนื่อยครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบพระคุณครับ ไม่เหนื่อยครับ เดี๋ยวไปทำงานต่อครับ เดี๋ยวจบไลฟ์ก็จะไปทำงานไปแต่งเพลงต่อครับ วันนี้มีแต่งเพลง มีนัดเพื่อนทำดนตรีซ้อมเพลงต่อครับ เพราะว่าเดินทาง 7 โมงเช้าครับ เดี๋ยวจะซ้อมเพลงกันครับคืนนี้ ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ทำไมมือนุ่มจัง น่าจะเป็นธรรมชาติแหละครับ ผมว่านะ ผมก็ทำงานนะครับ ทำงานแบบ ทำงานทั่วๆไปเหมือนคนอื่นทำนะ แต่น่าจะเป็นธรรมชาตินะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ